สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการสกสค เสนอรายการ สามร้อยหกสิบ องศากับการดูแลชีวิตครู ดอกหญ้าดอกเล็ก แฝงพลังยิ่งใหญ่ ปลูกฝังความมีน้ำใจ สร้างสังคมไทยจิตอาสา
จากที่เราเคยสัมผัสกับเด็กมาเยอะนะครับ เราก็มองว่าเด็กเขามีพลังในตัว แต่เขาขาดโอกาสที่เขาจะได้แสดงออก นะครับ เราตั้งเป็นกลุ่มดอกหญ้าอาสาตรงนี้ เพื่อจะให้เขาเด็กเด็กทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ร่วมกับสังคม ด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ แล้วเด็กก็จะกล้ากล้าตัดสินใจเป็นการเรียนรู้ในตัวนะครับ
ใช้โอกาสอย่างสร้างสรรค์ เติมพลังให้เด็กไทย
เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ ก็มีโครงการ ก็คือของสกสคเข้ามา เป็นโครงการพัฒนาชีวิตครู ก็เลยเข้าโครงการด้วย แล้วก็ นำเงินตรงนั้นนะครับ มาทำเป็นศูนย์ตรงนี้ เพราะว่าเราคิดว่าโอกาสข้างหน้าเด็กจะได้กับตรงนี้เยอะนะครับ เรียนถึงการดำเนินชีวิตการ ทำปุ๋ยทำอะไรนะครับ เป็นเรื่องใกล้ตัว แต่ว่า เด็กน้อยคนที่จะได้เรียนกันจริงๆนะครับ เราก็คิดว่าศูนย์ตรงนี้ จะทำให้เด็ก ได้แนวคิดพวกนี้ได้ลงมือทำจริงๆ คือกิจกรรมพวกนี้มันสร้างให้เด็กมีความคิดแทนที่เขาจะเรียนอย่างเดียว เขาจะได้มุมมองอีกเยอะมาก การเรียนก็คือเป็นพื้นฐานหนึ่งละ แต่ว่าการทำกิจกรรมเนี่ยครับ เป็นการที่ให้เด็กได้แสดงออก ได้เรียนรู้กับชุมชน ได้เรียนรู้กับวิถีชีวิตจริงๆ ก็คือเป็นบทบาทจริงในชีวิตเขามากกว่านะครับผม
บูรณาการความรู้ เชิดชูคุณธรรม
คือตรงนี้ผมว่า เป็นโอกาส ที่ถ้าหากว่าไม่ไม่มีโครงการตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะไป จะไปเอาเงินที่ไหนมาทำก็คือเป็นโอกาสดีที่ทางสกสคเขาเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ บางครั้งเราก็มองเรื่องส่วนตัวเยอะเกินไป น้อยคนที่ว่าจะคิดว่า เราให้อะไรบ้างกับสังคม เราก็คิดว่าส่วนหนึ่งถ้าเรามีโอกาสเราน่าจะเป็นคนให้บ้าง มีโอกาสตรงนี้นะครับ เราก็เอามาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นการ การทำในรูปแบบที่ว่าบูรณาการหลายๆภาคส่วนเข้ามานะครับทำให้เราเกิดแนวคิดว่าการทำตรงนี้เราไม่ได้ประโยชน์เพียงผู้เดียว แล้วเรายังได้ประโยชน์กับเด็กกับสังคมด้วยครับ
สำนักงานคณะกรรมการ สกสค ชีวิตครูเราดูแล